สวัสดีค่ะ อุ้ย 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 ช็อกโกแลตนะคะ แม่จากเยอรมันนะคะ ทั้งกระเป๋าก็มาจากเยอรมันนะคะ บ้านฮักโตเกียวมิวสิค ของแท้ ไม่ใช่หน้าม้าจ้า บ่แม่นหน้าม้าเด้อ ไม่ใช่หน้าม้า
ใส่กระเป๋าพร้อม ป๊าด
โอ้ย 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 สวัสดี
ป๊าด
โอ้โห โอ้โห ดูนะคะท่านผู้ชม ของแท้ของจริงจ้า อุ้ย น้ำหอมเป็นของเราแน่เลย
โอ้
อุ้ย น้ำหอมยังไงด้วยน้ำหอม
เป็ดมาหาหนูบอกว่าแม่กำลังจะบินมานะน้องเจนมาจากนอกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ คุณแม่ แม่ชื่อหยังคุณแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ปิ๊กจากเยอรมันนะคะ คุณแม่ไปอยู่เยอรมัน 30 ปีกว่าค่ะ เห็นไหม นี่เลยค่ะ ช็อกโกแลตล้วนๆ จ้ะ ไม่ใช่หน้าม้านะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่หน้าหมาด้วยค่ะ ของแท้ ของแท้จ้า
อุ้ย มีน้ำหอมด้วย
น้ำหอม น้ำหอมแม่
ไม่ แม่เขาเอามาฝากน้อง
หยอก
แม่บอกว่า อุ้ย เอา